ก็อยู่ในช่วงสัตว์เนาะ ช่วงสัตว์นี้จะเยอะไปไหนเนี่ย คุณเห็นเมือก red tail ลอยตรงนู้นแล้วอ้าว เห็นไหมครับ นี่ตรงตัวมันอะ มันเครียดอีกแล้วครับ ไม่รู้ทำไม หรือว่าไม่มีเพื่อน ก็เจ้าสามตัวนี้ก็ยังอยู่ดีนะครับ แต่ว่า red tail นี่มัน ไม่รู้ทำไมมันเครียดน้ำก็ใสดีนะครับ เห็นต้นกล้วยด้านหลังเลยเห็นไหม ใสๆนะครับ มัน ก็ไม่ได้มีปลาเยอะหรือว่าอะไรมากหรอก อาจจะมีพวกขี้ปลาลอยออกมาก็ได้นะครับ มันก็ ไม่รู้ครับ ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกด้วยว่าทำไม ว่า red tail ผมมันเครียดเนาะ ไม่รู้ทำไม ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปลาทองตัวนั้นไม่รอดเลยนะครับ แผลติดเชื้อหนัก ก็พยายามรักษาแล้ว คือ red tail มันกัดเข้าไปแบบ มันจะกินให้ได้เลยครับ นี่ก็น่าเสียดายเนาะ ปลาทองตัวนั้น เนื้อปลาคาร์ฟปลาทองสองตัวนี้ก็ยังอยู่ดีนะ มาดูตู้นี้กันบ้าง ตู้นี้ก็ พยายามลดระดับน้ำลงมานะครับ เพราะว่าจะเปลี่ยนถ่ายน้ำใหม่ นี่ก็เป็นระดับน้ำนะครับ เขียนกันชิดชิดมากเลย นี่ ทำไมตรงนี้มันไม่โฟกัสนะครับ นี่3 2 3 2 1เนี่ยประมาณนี้ครับ แต่ผมจะเติมน้ำประมาณนี้ เลข1นี่ก็จะเป็นตัวกรองนะครับ ตัวกรองบน ตรงนู้น ก็อันนี้ก็พยายามขัดตู้นะครับ เพราะตู้มันมีพวกแมลงหล่นลงไปด้วย แต่ผมตัวไม่ถึงไง ผมก็เลยสรรหาไอ้พวก หมอนอะไรแบบนี้ มาต่อกันโคตร200คิวเลยครับ แล้วก็ปีนขึ้นมา แบบนี้ ปุ๊บดีมีเก้าอี้ตรงนี้ปุ๊บ อุ๊ย ไม่เป็นไร นี่ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เด้อผมขัด แล้วนะ แต่ว่ามันจะยังมีหลงเหลืออยู่นี่ อะไรเนี่ยยางซิลิโคนนะครับ ประมาณนี้เด้อ เก็บหมอนก่อน นี่นะครับ ก็จะเป็นตู้ปลาของผม แล้วก็จะเปลี่ยนมาเป็นตู้นี้ นี่นะครับ ก็จะตู้ปลาก็ใหญ่ๆเลย เอาตัวผมเข้าไปอยู่ข้างในได้ นี่นะครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอ้แล้วก็ปลาตะเพียนก็ยังอยู่ดีนะครับ กำลังว่ายเล่นเลย